คุณกำลังตีป้อมหลอนๆกับ ROV
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีก5วินาที สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ศิลปะการต่อสู้ไม่จำเป็น แค่ท่าธรรมดาก็เพียงพอแล้ว
Into the fray! ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อาวุธแต่ละชนิดมีข้อดีและข้อเสียต่างกัน
ลมหอมกระหน่ำ
ศิลปะการต่อสู้ไม่จำเป็น แค่ท่าธรรมดาก็เพียงพอแล้ว
Away, away!
ข้าคือผู้เชี่ยวชาญด้านการหลอมอาวุธ
Dragon and Slayer have appeared.
First blood!
อาวุธแต่ละชนิดมีข้อดีและข้อเสียต่างกัน
Into the
ข้าละ ตอกตะปูย้ำลงไป ข้าคือผู้เชี่ยวชาญด้านการหลอมอาวุธ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อายุหมด
Into the fray!
ยังไงล่ะ จะไล่ทุบให้ยับ แดกไปซะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ตอกตะปูย้ำลงไป
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
An enemy has been defeated. You have been defeated. Your team has destroyed a tower.
Into the fray!
เอาข้าคืออมฤต
An enemy has been defeated. Double kill!
ข้าคือผู้เชี่ยวชาญด้านการหลอมอาวุธ
ป้อมเลน Dark ของเราถูก โจมตี
Your team has destroyed a tower.
Stunning! Crush you!
เสร็จข้าละ
An enemy has been defeated.
Your team has destroyed a tower.
ศิลปะการต่อสู้ไม่จำเป็น แค่ท่าธรรมดาก็เพียงพอแล้ว
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ยังไงล่ะ
นี่คืออาณาเขตของข้า
Ultimate.
ข้าละ
Double kill.
เข้าสู่โหมดคลั่ง
Your team has destroyed a tower.
ตะปูย้ำลงไป ได้เวลาทุบ อายุหมด
Twister! Desert Storm!
ไล่ทุบให้ยับ
An ally has been defeated.
อาวุธแต่ละชนิดมีข้อดีและข้อเสียต่างกัน
Get over here! Your team has destroyed a tower.
อายุหมด
An ally has been defeated. You have been defeated. Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
Dragon and Slayer have evolved.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ศิลปะการต่อสู้ไม่จำเป็น แค่ท่าธรรมดาก็เพียงพอแล้ว ไล่ทุบให้ยับ
You have defeated an enemy.
ป้อมเลนมังกร ของเราถูก
Your team has destroyed a
โจมตี
อาวุธแต่ละชนิดมีข้อดีและข้อเสียต่างกัน
tower. Shut down. An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed.
ศิลปะการต่อสู้ไม่จำเป็น แค่ท่าธรรมดาก็เพียงพอแล้ว
Your tower has been destroyed.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
อาวุธแต่ละชนิดมีข้อดีและข้อเสียต่างกัน
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Ultimate!
เอาโซโม
An enemy has been defeated.
สวยงามแค่ไหน สุดท้ายก็มีจุดจบเหมือน
Your team has destroyed a tower.
ตอกตะปู
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
ลง
Aced. Onslaught.
อาวุธแต่ละชนิดมีข้อดีและข้อเสียต่างกัน ไล่ทุบให้ยับ เสร็จข้าละ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
Crush you!
An ally has been defeated. Enemy double kill.
Crush you!
Get over here.
ได้เวลาทุบ ตอกตะปูย้ำลงไป ไล่ทุบให้ยับ พายุหมุน
ล้มของนี่คืออาณาเขตของฉัน
Bloodbath. Double kill.
สวยงามแค่ไหน สุดท้ายก็มีจุดจบเหมือนกัน
อาวุธแต่ละชนิดมีข้อดีและข้อเสียต่างกัน ตอกตะปูย้ำลงไป เป็นข้อละ
อากาศข้างบนเป็นยังไง
An ally has been defeated.
อย่าเข้ามานะ
แลกไปซะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Watch your step.
Your tower has been destroyed. You have defeated an enemy. Legendary!
อาวุธแต่ละชนิดมีข้อดีและข้อเสียต่างกัน เมื่อมีค้อนก็จะมีหนไล่ทุบให้ยับ พายุหมุน
Victory!